สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Family Farm Rabbit กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะทางฟาร์มของเรานะคะ ก็มีข้อมูลดีๆ น่ารู้เกี่ยวกับกระต่ายมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนไทยนะคะ ได้หันมาเลี้ยงกระต่ายกันเป็นจำนวนมาก เพราะอะไรน่ะล่ะคะ ก็เพราะนิสัยที่ไม่ดุร้าย เชื่องคน สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของได้ กระต่ายเป็นสัตว์ที่รักสะอาด ที่สำคัญเขาจะไม่ส่งเสียงดังรบกวน ไม่เป็นพาหะนำโรคสู่เรานะคะ การเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่น้อย และใช้งบประมาณที่เลี้ยงที่ต่ำกว่าสัตว์อื่นๆ ซึ่งกระต่ายเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเด็กๆ และผู้ที่อาศัยในพื้นที่ที่จำกัดนะคะ เช่น อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียมนะคะ ก็สามารถเลี้ยงกระต่ายได้ เพราะใช้พื้นที่ที่จำกัด อ่า แล้ววันนี้นะคะ ทางฟาร์มของเราก็มีข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกระต่ายให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ซึ่งกระต่ายเป็นเพื่อนตัวเล็กที่ไว้คลายเหงา ในปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการนำกระต่ายสายพันธุ์ใหม่ๆที่น่ารักแปลกตาเข้ามาในประเทศมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ Lion Hornhead Jerry Woody Teddy Bear Lop Dutch กำมะหยี่แคระ ทำให้กระต่ายในตอนนี้นะคะ มีสายพันธุ์ที่หลากหลายกันมาก ซึ่งเราก็คุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้ว เมื่อเราไปเลือกซื้อนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะพูดเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการเลี้ยงกระต่ายนะคะ เริ่มแรกแล้วนะคะ ควรเตรียมงบประมาณไว้สัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สี่พัน บาท เพื่อเป็นทั้งค่าตัว ค่าอุปกรณ์ และค่าอาหารของเจ้าตัวน้อย ค่าตัวกระต่ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุและสายพันธุ์ในสายพันธุ์เดียวกัน ตัวที่มีอายุมากกว่า ราคาก็จะสูงกว่า ถ้าเป็นคนละสายพันธุ์ก็อยู่ที่ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร เป็นสายพันธุ์แท้หรือผสม เป็นสัญชาติไทยหรือเทศ เช่น กระต่ายพันธุ์พื้นเมืองอายุ สอง เดือน ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ไลออน ฮอนแฮท สัญชาติไทย ราคาประมาณที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ขณะที่มินิล็อบนำเข้าราคาอาจจะสูงถึง สามพัน บาท ในการเลือกซื้อกระต่ายนะคะ เราควรคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของฟาร์มหรือผู้ขาย และสุขภาพของกระต่ายเป็นสำคัญ กระต่ายที่มีสุขภาพดีสังเกตได้ง่ายๆ จากดวงตาที่ใสสะอาด ไม่มีขี้ตา ปลายเนื้อจมูกชื้นเล็กน้อย ไม่แห้งและไม่เปียกชุ่ม ใต้คางแห้งสนิท บริเวณก้นและอวัยวะเพศสะอาด ไม่มีอุจจาระติดเลอะเทอะ เพราะอาจจะท้องเสียหรือเคยท้องเสียได้นะคะ บริเวณจมูก ใบหู และเท้าทั้งสี่ข้างไม่มีแผลหรือผิวหนังตกสะเก็ดเป็นขุยนะคะ เราควรเลือกซื้อกระต่ายที่มีอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ วันนะคะ ถ้าน้อยกว่านั้นแล้ว น้องกระต่ายจะอ่อนแอเกินไป และถ้าแก่กว่านั้นก็อาจทำความคุ้นเคยกับเราได้ยากขึ้นนะคะ เงินที่เหลือจากนั้นก็นำไปซื้อกรงที่ใส่อาหาร ที่ใส่น้ำ และที่แปรงขนสำหรับพันขนที่เป็นกระต่ายขนยาวนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วไม่น่าจะเกิน หกร้อย บาทนะคะ กรงในการเลี้ยงกระต่ายนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงกระต่ายไว้แล้วนะคะ และวันนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดที่สำคัญกันอีกครั้งนะคะ กรงนั้นก็ควรซื้อเป็นกรงลวดกันสนิมนะคะ หรือกรงไม้ที่แข็งแรง มีถาดรองมูล ขนาดมาตรฐานก็คือ สี่สิบห้า คูณ เจ็ดสิบ คูณ สี่สิบห้า เซนติเมตร พื้นกรงมีช่องกว้างไม่เกิน หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ไม่ควรซื้อกรงเคลือบพลาสติก เพราะโดยธรรมชาติของกระต่ายแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ชอบแทะนะคะ ซึ่งห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว พลาสติกที่แทะออกมาก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาอย่างแน่นอนนะคะ และต่อมานะคะ ที่ใส่อาหารและน้ำของน้องกระต่ายนะคะ ก็ควรซื้อแบบที่มีฐานกว้าง เพื่อเวลาที่เจ้าตัวน้อยของเราซุกซน อาหารและน้ำจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ วิธีการดูแลที่เหมาะสม เมื่อได้กระต่ายมาแล้ว อุปกรณ์ต่างๆแล้ว สิ่งสำคัญต่อมาก็คือ วิธีการดูแลที่เหมาะสม เพื่อให้น้องกระต่ายของเรานะคะ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ที่ตั้งกรงควรอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก มีหลังคาบังแดดบังฝนนะคะ เพราะหากปล่อยให้ถูกแดดหรือละอองฝนแล้วจะทำให้น้องกระต่ายของเราเครียดหรือเป็นหวัดได้ และถ้าเขามีความคุ้นเคยกับเรามากขึ้น ก็ควรเปิดกรงให้เขาออกมาวิ่งเล่นกันบ้าง หรือบ่อยๆก็ดีนะคะ เพราะนั่นจะเป็นผลดีต่อต่ายนะคะ การสร้างความคุ้นเคยทำได้โดยไม่ยากเลยนะคะ โดยการเรียกชื่อที่เราตั้งให้ซ้ำๆ การลูบคลำ การให้อาหารจากมือ และการอุ้มนะคะ การอุ้มกระต่าย สำหรับการอุ้มกระต่ายแล้ว ที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าให้อุ้มโดยยกใบหูของน้องกระต่ายนั้น ถือเป็นวิธีการที่ผิดอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะหูของน้องกระต่ายเป็นส่วนที่เปราะบางมาก เนื่องจากเป็นศูนย์รวมของเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ซึ่งการจับหรืออุ้มกระต่ายที่หูนั้นจะทำให้เกิดความบอบช้ำได้นะคะ วิธีการที่ถูกต้องก็คือ ควรใช้มือจับที่สันหลังของกระต่ายอย่างนุ่มนวลแต่กระชับ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ จับที่บริเวณสะโพกเพื่อกันไม่ให้เขาหลุดออกจากมือนั่นเองค่ะ การให้อาหารกระต่าย การให้อาหารกระต่ายที่สะดวกและปลอดภัยที่สุดก็คือ การให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารทั่วไป ราคาก็เพียงกิโลกรัมละ สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพราะในอาหารเม็ดแต่ละชนิดจะมีการผสมสารอาหารที่ครบถ้วนเพียงพออยู่แล้ว นอกจากนั้นก็สามารถกะปริมาณอาหารให้พอดีในแต่ละวันได้ง่ายกว่า ไม่ควรปล่อยให้อาหารค้างเหลือในแต่ละวัน เพราะจะทำให้น้องกระต่ายอาจท้องเสียได้นะคะ แต่อาหารที่สำคัญที่สุดของน้องกระต่ายก็คือ อาหารหลักคือหญ้านะคะ การทำความสะอาดกระต่าย ในส่วนของการทำความสะอาดกระต่ายนั้น น้องกระต่ายของเรานั้นไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องทำความสะอาด เนื่องจากกระต่ายเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจะเลียขนของตัวเองเพื่อทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา เราจึงแทบไม่ต้องดูแลในส่วนนี้เลย แต่ถ้าต้องการจะอาบน้ำให้เขาจริงๆก็สามารถทำได้ แต่ต้องรอให้อายุเกิน สาม เดือนขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ายังเด็กอยู่นั้นร่างกายจะยังไม่แข็งแรงอาจเป็นหวัดหรือปอดบวมได้นะคะ การอาบน้ำให้น้องกระต่าย ควรเลือกวันที่อากาศร้อนและมีแดดจัด ใช้แชมพูแบบอ่อนๆ จะเป็นแชมพูสำหรับหนูแมวหรือสุนัขก็ได้ ห้ามใช้แชมพูคนเด็ดขาดเลยนะคะ หรือจะเป็นแชมพูกำจัดเห็บหมัด เพราะเขาค่อนข้างไวต่อสารเคมีนะคะ ใช้สำลีอุดหู กันน้ำเข้าหูก่อนการอาบน้ำนะคะ เมื่ออาบเสร็จแล้วก็ควรเช็ดด้วยผ้าสะอาด แล้วเป่าด้วยไดร์เป่าผมจนแห้งสนิท ถ้าเป็นพันธุ์ขนยาวก็ต้องแปรงขนด้วยแปรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญแล้ว น้องกระต่ายไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำเลยนะคะ เพราะเขาเป็นสัตว์ที่สะอาดและทำความสะอาดขนของเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ กระต่ายที่อยู่ตามธรรมชาติ กระต่ายที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินั้น เขาจะต้องออกเดินทางหาอาหาร ต้องหลบหนีจากการถูกตามล่าโดยผู้ล่า เช่น หมาป่า เหยี่ยว และต้องต่อสู้กับอากาศที่หนาวเย็น หรือร้อนจัดตามธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ล้วนต้องอาศัยพลังงาน ต้องดึงเอาพลังงานจากอาหารที่กินเข้าไป เอาออกมาใช้จึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอ้วน แถมอาหารก็ยังไม่ใช่พวกแป้งเหมือนอาหารสำเร็จรูป แต่เป็นหญ้าและผักตามธรรมชาตินะคะ ส่วนกระต่ายบ้านที่เราเลี้ยงกัน ส่วนมากก็จะโดนขังไว้ในกรง บางตัวเจ้าของแทบไม่เคยปล่อยออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายนอกกรงเลย ทั้งๆที่กระต่ายควรจะได้รับอิสรภาพในการออกกำลังกายวิ่งเล่นข้างนอกกรงนะคะ และอาหารก็ยังไม่เคยต้องหาเอง มีเจ้าของหาอาหารมาให้ บางตัวก็ได้กินแต่อาหารเม็ด ส่วนพวกหญ้าหรือผักแทบจะไม่ได้แตะเลย อย่างนี้จะไม่ให้น้องกระต่ายอ้วนได้ไงใช่ไหมคะ แถมบางตัวยังโดนทำหมันอีก ผลก็คือเจ้ากระต่ายตัวน้อยก็เลยอ้วนปักเลย กระต่ายอ้วนไม่ใช่กระต่ายที่แข็งแรงนะคะ กระต่ายอ้วนถึงจะดูน่ารักแต่ไม่ใช่จะดีนะคะ กระต่ายอ้วนก็เหมือนกับคนอ้วนๆ สุขภาพจะไม่แข็งแรง ไม่เหมือนคนที่มีสุขภาพที่ออกกำลังกายอยู่เสมอ ผลที่ตามมาจากการที่กระต่ายอ้วนมากเกินไปก็คือทำให้มีปัญหาเรื่องหลอดเลือด และก็ยังมีผลกับพวกข้อต่อต่างๆที่ต้องรับน้ำหนักมากเกินความจำเป็นด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ กระต่ายที่อ้วนมากจนเกินไปจะทำความสะอาดตัวเองไม่สะดวกด้วย การจะก้มไปยังบริเวณก้นเพื่อที่จะกินอึพวงองุ่นก็ทำได้ยาก ยิ่งทำให้กระต่ายไม่ได้รับสารอาหารที่ควรจะได้รับจากอึพวงองุ่นไปอีกด้วยนะคะ รู้ได้ยังไงคะว่ากระต่ายผอมไปแล้ว กระต่ายบางตัวที่เป็นกระต่ายขนยาวอาจจะดูยากหน่อยนะคะ เพราะขนที่ยาวฟูจะหลอกตาเหมือนดูว่าอ้วน แต่ถ้าใครจับอาบน้ำจะเห็นว่าตัวนิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้ก็ควรต้องพยายามสังเกตกันหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นกระต่ายขนสั้นจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะคะ วิธีดูง่ายๆว่ากระต่ายผอมไปหรือเปล่า ก็ใช้มือคลำดูนะคะ โดยคลำไปที่บริเวณสันหลัง ถ้าหากเราคลำเจอโครงกระดูกแปลว่าผอมไปเสียแล้วนะคะ แล้วเรารู้ได้ยังไงคะว่ากระต่ายอ้วนไปแล้ว กระต่ายที่มีหัวกลม ตัวมักจะป้อมๆ กระต่ายที่อ้วนมักมีเหนียงที่คอมาก นอกจากนี้แล้วเราจะเห็นด้วยตาได้ว่าช่วงไหล่ขาว่าใหญ่มีเนื้อมากไปหรือไม่ กระต่ายอ้วนเกินไปเราจะทำยังไงดีล่ะคะ ควรจะลดอาหารเม็ดและให้หญ้าจำพวกทิโมธีหรือหญ้าขนแทนนะคะ โดยใส่ไว้ในกรงให้กระต่ายสามารถกินได้ทั้งวันเลย และอาจจะเสริมด้วยอย่างอื่นเพื่อให้กระต่ายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ากระต่ายทำท่าไม่ยอมกินเลย เราอาจจะต้องใจแข็งกันหน่อยนะคะ อย่าใจอ่อนเพราะกระต่ายเรียนรู้เองนะคะว่าถ้าไม่กินก็จะอด แล้วก็จะพยายามกินเองในที่สุดนะคะ แต่การเปลี่ยนอาหารนั้นให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าใช้วิธีการเปลี่ยนทีเดียวหมดเลย การออกกำลังกาย นอกจากนี้แล้วก็ควรให้น้องกระต่ายของเรานะคะ ได้ออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายนอกกรงกันบ้างนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเราต้องระวังพวกสายไฟ ยาฆ่าแมลง พืชมีพิษ แล้วก็สัตว์อย่างอื่นที่เราเลี้ยงที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวหรือสัตว์อื่นๆที่เป็นอันตรายต่อน้องกระต่ายของเรานะคะ เราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Family Farm Rabbit นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังมาจนจบถึงตอนนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องกระต่ายเหล่านี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปมาใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับคนที่รักกระต่าย และก็อยากเลี้ยงน้องกระต่ายนะคะ การเลี้ยงกระต่ายนะคะ ไม่ได้ยากเลย แต่เราจะต้องใส่ใจเขานะคะ แล้วก็มีเวลาที่จะดูแลเขานะคะ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะนำเขามาเลี้ยงนะคะ สำหรับวันนี้แล้ว Family Farm Rabbit นะคะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากติดตามคลิปดีๆที่จะมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ